สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้านและ ทั้งอยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับรายการ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ ก็กลับมาพบกับท่านตามปกตินะครับวันนี้เราก็มีข่าวด่วนล่าสุดนะครับ เกิดโกดังเก็บสารเคมีในจีนระเบิดอีกนะครับก็อพยพประชาชนออกจากพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้ก็มี ข่าวแจ้งมาจากหนังสือหนังสือพิมพ์เอ่อแล้วก็ Voice ที วี นะฮะก็มี เกิดเหตุโกดังเก็บสารเคมีระเบิดในเมือง ซีป๋อของมณฑล ซานตงประเทศจีนนะซึ่งโกดังเก็บสารเคมีดังกล่าวอยู่ห่างจาก แห่งที่อยู่อาศัยของประชาชนเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นตามรายงานกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปถึงจุดเกิดเหตุ และการประชาชนออกจากนอกพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ ที่เคยตั้งข้อสันนิษฐานไว้นะครับคราวที่แล้วที่เทียนเทียนเจิ้นนะฮะเซินเจิ้นเนี่ยหรือเทียนเจิ้นเนี่ยนะฮะก็ เกิดเหตุระเบิดสารเคมีนะครับก็ มันก็น่าคิดนะครับว่ามันเกิดเป็นเพราะอะไรนะครับ คราวก่อนนี้เอ่อ ฟันธงคอนเฟิร์มได้สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นกระบวนการกู้ชาติอุยกูร์นะครับแล้วก็เผอิญว่ามันมีเรื่องสอดคล้องกับ การระเบิดอย่างรุนแรงที่ เอ่อพระพรหมเอราวัณย่ำราชประสงค์นะครับก็ เสียชีวิตจนป่านนี้ก็ยังจับใครไม่ได้เลยนะครับก็ เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับมันมันไม่น่าจะเป็นที่สารเคมีรู้สึกรัฐบาลจีนอาจจะปิดบังอะไรบางอย่างไว้นะฮะก็ บอกว่าขบวนการกู้ชาติอุยอุยกูนี่ก็มีการก่อวินาศกรรมหลายครั้งแล้วนะอาจจะมีการแผ่ขยายอิทธิพล ไปยังเขตอุตสาหกรรมของจีนนะเพื่อทำลาย ความน่าเชื่อถือแล้วก็การลงทุนของในประเทศจีนนะให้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 ย่อยยับนะครับรวมทั้ง ตามตอนที่มาเมืองไทยที่มีการเสียชีวิตนี่ก็เป็นชนชาติจีนนะครับ อาจารย์สุรชัยเสด่านก็บอกว่าอาอาจจะเป็นการ เอ่อเขาเรียกอะไรวางระเบิดของ ฝ่ายอำมาตย์นะฮะก็ มันไม่น่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่า ในไทยเนี่ยก็อย่างรู้นะพี่น้องทหารนี่ก็คุยกันได้นะครับก็ยังอย่างน้อยเข้ากินข้าวหม้อเดียวกันนะครับ ตอนนี้ที่ที่บอกว่าอาจจะเป็นของโจรเจาะก่อการร้ายนะเพราะพวกนี้ใจคอเหี้ยมโหดมากนะครับโดยเฉพาะพวกไอซิสนะฮะพวกเอ่อ โจรแบ่งแยกดินแดงพวกไอ้กู้ชาติต่างๆนี่ พวกนี้เอาถึงแก่ชีวิตเลยนะครับอุยกูร์นี่ก็เป็น เอ่ออิสลามหัวรุนแรงนะครับแล้วก็รวมถึงชาวโรฮิงญาด้วยนะครับก็อาจจะมีการแก้แค้นของชาวอิสลามหัวรุนแรง พวกไอซิสน้องๆไอซิสก็ได้นะครับ อันนี้เราต้องระวังกันนะครับก็ ต้องดูกันต่อไปนะครับก็วันนี้ก็ ช่วงนี้ก็มีการเปลี่ยนโผครม.ด้วยนะฮะก็ ต้องให้ระวัง กันไว้ด้วย ว่าอืม แล้วก็จะมีการ เปลี่ยนเปลี่ยนผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่เปลี่ยนผบตรคนใหม่ในประเทศไทยนะครับ ก็ข่าวก็ออกมา หลายฝ่ายนะครับตอนนี้ ล่าสุดนี้ก็ ตอนนี้หวิดเกิดเหตุสลดครั้งใหญ่บนรถไฟด่วนทาริสโชคดีที่ฐานนาวิกโยธินสหรัฐ โดยสารมาด้วยและได้ยินเสียง โหลดกระสุนปืนฮะ ตามว่า ก็ก็เป็นข่าวของมือปืนการยิงบนรถไฟที่ด่วนที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับก็เป็นข่าวต่างประเทศนะครับ ก็ตอนนี้ก็ คงหนีไม่พ้นข่าวราชประสงค์นะครับแต่เหตุการณ์ก็คงจะซาซาลงไปแล้วตามที่ได้คุยกับ อดีตตำรวจท่านหนึ่งก็เป็นตำรวจที่ ปฏิบัติการสืบข่าวอยู่นะตำรวจสายสืบเขาก็บอกว่า ระเบิดใหญ่นะมันระเบิดวันจันทร์วันเดียวนะครับที่ราชประสงค์นะวันที่สิบเจ็ดสิงหาวันเดียวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นรับลวงพรางนะก็คือระเบิด ระเบิดลูกล่อลูกชนแล้วฮะไม่ใช่ระเบิดของจริงนะครับก็ ส่วน ขนาดนี้นะผมผมดูแล้วเนี่ยศักยภาพของหลายกลุ่มเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแดงสยามแดง อ่า เฮฮาปาร์ตี้แดงนปชพวกนี้ยิ่งยิ่งยิ่งห่างไกลเลยนะคนเสื้อแดงนี่ไม่มีศักยภาพพอ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไม่น่าจะมีอิทธิพลมาถึงอ่า กรุงเทพนะครับแล้วก็เขาคงไม่ ไม่ขยายผลมาถึงนี่เพราะว่าแค่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เอ่อก็พอแล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ระเบิดก็คนละประเภทนะจากการที่ดูดู ดูลักษณะของระเบิดแล้วก็การวางนะแล้วก็ คนวางนี่น่าจะเป็นชาวต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ วางเสร็จก็เดินทางออกนอกประเทศเลย ก็ตามหลักนะเราเคยถ้าเราเคยดูหนังพวกเอ่อ ไม่ว่าจะเป็น Mission Impossible หรือเอ่อ James Bond หรือว่าหนังเกี่ยวกับการจารกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาเขาวางระเบิดเสร็จปุ๊บนี่เขาออกเขาเขาเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าแต่งตัว แต่งตัวใหม่เลยนะฮะแล้วก็ เพ่นออกจากนอกพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะเพื่อป้องกันการโดนจับกุมนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดโดนจับกุมได้ก็ จะถูกปฏิเสธจากรัฐบาลหรือคนที่ใช้เข้ามาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น รายการหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองก็ ติดตามความเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็ ผมไม่มีอะไรมากมายป่านนี้นะครับ พบกันใหม่นะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองครับ